วันนี้น้องเฟอินมาฉีดยาวัคซีนสองเดือนครับ ไม่ร้องเลยครับ นั่งรถเนี่ย เริ่มแล้วครับ
ดีกว่า
อย่าเพิ่งร้องนะคะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
รอฉีดวัคซีนก่อนนะ
เก่งคิงก่อนได้ไหม ได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้อีกแล้ว คุณแม่เปลี่ยนเพิดใหม่เลยไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งสองเก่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 ง อุ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวมองหน้าด้วยมองหน้าด้วย ห้าสาม สองศูนย์ โอเค ห้าสามสองศูนย์ครับไป
ผ่านมาเก้าวันครับ สูงขึ้นสองเซนใช่ไหม
แพ้ใส่เสื้ออโลฮา
หนักขึ้นอีกสามขีดนะครับ เป็นห้าโลสามสองศูนย์นะ
ไหน
ส่วนสูงก็ห้าสิบเก้าแล้วครับ ผมสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวฉีดวัคซีนสองเข็มหยอดโรต้านะ แล้วค่อยกินนมนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวค่อยกินนมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
อยากคุยเหรอ อยากคุยเหรอ อยากคุยไหม
ยิ้มให้พี่หมอหน่อย ยิ้มให้พี่หมอหน่อย
จะคุยใช่ไหมลูก อยากคุยใช่ไหม อยากคุยใช่ไหม
วัคซีนนะคะ
คุณพ่อก่อนนะคะ
สู้ๆนะคะ
ไหน นิดเดียวนะ
มองมองพี่หมอทำอะไรนะ
นิดเดียวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ ไหนลูก เฮ้ย มัมมัมกันนะ พร้อมไหมพร้อมไหมครับ
อร่อยไหมคะ
ลองชิมก่อนลองชิม ลองชิมก่อนนะนิดนึงไหวไหมไหวไหม
อร่อยไหมคะ
ไหวไหม อ่านิดนึงนะ
ถนัดครับ หิวครับ
อืมอ่าช่วย ช่วยกลืนนะ อ่าเก่งมาก
โอ้โห
อื มกลืนกลืนก่อนลองบางคนคำแรกปุ๊บแหละ
อะไรเข้าปากผมก็กินครับ
โอเคอ่ะแก้นี่นาอมไว้เหรอ
อมไว้
อมไว้เหรอ อ่าเพอินกลืนลูกอ่ำ อืม ช่วยกลืนเก่งมากเก่งมากอ่าเห็นไหมของเล่นใช่ไหม ของเล่นใช่ไหม อ่า
ลองนิดเดียวลองนิดเดียวครับ
เสียนิดเดียวนิดเดียว
มองกล้องมองกล้องเดี๋ยวหนูก็อารมณ์ดีหนูมองกล้องแล้วหนูต้องหล่อครับนี่ไงนี่ไง
เห็นไหมไม่ร้องเลย
เห็นไหม โอ้โหหนูเป็นนายแบบเหรอครับ
เก่งเลยชอบกล้องใช่ไหมชอบกล้องโอ้เสียใจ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 
ชอบกล้อง หิวแล้วเห็นไหม
อ๋อเสียใจเสียใจโอ้โหเสียใจลูกเสียใจ
หมดฤทธิ์แล้วค่ะ อิ่มนมแล้วค่ะ หัวใสแหมวเลยลูก กลับบ้านกันนะ ไม่งงแงแล้วครับกลับมามีไข้ตัวลุมๆนิดหน่อยครับ มองกล้องเหรอครับ คุณยายเช็ดตัวให้แล้วใส่เสื้อผ้าระบายอากาศดีๆนะ คนเก่งไม่เป็นไรอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วมีไข้ประมาณสามสิบเจ็ด
อืมอึดอ่ะ
ไปอ้วนไป อ้วน ไปครับ
โอ้โห
เดี๋ยวดูกันว่าคืนนี้ไข้จะขึ้นเพิ่มไหมนะ นี่ก็พาน้องเปอินนะคะไปฉีดวัคซีน ครบรอบสองเดือนมาแล้วนะคะเป็นหยอดโรต้าหนึ่ง หนึ่งครั้งหยอดโรต้าแล้วก็มีวัคซีนสองเข็ม ก็ครั้งนี้คุณหมอให้ลองฉีดเป็นสองเข็มมาเลยแล้วกลับมาดูว่ามีไข้ไหมงองแงไหมนะคะเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องไปให้น้องเจ็บตัวฉีดทุกเดือนนะคะก็จะไปสองเดือนสี่เดือนหกเดือนได้ แต่ว่าถ้าครั้งนี้กลับมางองแงมีไข้ยังไงเงี้ยค่ะ ก็เดือนต่อๆไปก็ต้องคือไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะโอเคก็เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้น้องเปอินนะคะวันนี้ก็ จะมาอัปเดตเรื่องพัฒนาการของน้องเปอินด้วยนะคะในวัยสองเดือน ตอนนี้ก็คือ พูดเริ่มแบบเริ่มอยากคุยอยากพูดเริ่มอ้อแอนะคะเริ่มมีปฏิกิริยากับคนที่อยู่ตรงหน้าเนาะว้าแอแล้วมีมองตามนะคะแล้วก็ เดี๋ยวขออยู่ใกล้ๆก่อน มีมองตามคนนะคะแล้วก็เริ่มเริ่มชันคอขึ้นแล้วแต่คือแอ้ยังไม่ค่อยได้ฝึกให้เขาคว่ำแต่คือเวลาเอาขึ้นพาดบ่าอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไว้ที่อกเนี่ยเขาจะชันคอขึ้นนะคะแล้วก็อาการที่เกี่ยวกับแพ้นมวัวของน้องเปอินก็คือดีขึ้นแล้วเพราะว่าแอสติ๊กในเรื่องการกินมากขึ้นนะคะแล้วก็น้องไม่ถ่ายเป็นมูกเลือดแล้วนะคะแล้วก็สองเดือนของน้องเปอินก็ถือว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะคือก็กินกินนอนนอนแล้วก็ไม่ค่อยงองแงดังสุดก็แค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวแอ้พาน้องกินนมก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อค่ะ น้องเปอินกลับมามีตัวลุมๆนะคะ คุณยายเช็ดตัวให้แล้วนะ โอเค กินนมนอนนะคะ โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ มามีนั่งเฝ้าหนูทั้งคืนเลย เบื้องต้นคุณหมอให้ยาลดไข้มา ถ้ามีไข้ให้ทานยานะคะ ถ้าไม่มีไข้ยังไม่ต้องทาน ล่าสุดวัดอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ เราดูกันต่อไป หลังจากกลับฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะคะ ก็เมื่อคืนน้องก็มีไข้ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะคะ วัดทางรักแร้ ก็เช็ดตัวกินยาพารานะคะ ที่คุณหมอให้มาทุกสี่ชั่วโมงเนาะ แล้วก็หมั่นเช็ดตัวทุกครั้งที่เขาตื่นมาค่ะ ถ้ามีไข้ก็เช็ดตัว ตอนนี้เช้ามาก็ไม่มีไข้แล้วนะคะ แต่ว่าเขายังดูเพลียๆ แล้วก็ยังแบบร้องหงิ่งๆ คืออยากให้อยากให้อุ้มแบบร้องให้แบบอ้อนๆ อยากให้อุ้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็อุ้มวนไปนะคะ นี่คนเก่งค่ะ ไม่ค่อยงอแงนะคะ ก็คือมีไข้ตามปกติที่เด็กฉีดวัคซีนต้องมีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตต่อไปว่าน้องเปอินจะหายเมื่อไหร่เนาะ